เอาเอาเป็นสเปคที่ขายเยอะๆแล้วกันขอบยี่สิบ
อ่าครับ ครับผม
ชิ้นเดียวเนี่ยเราทำอยู่ แปดหมื่นแปดพัน เอง
แปดหมื่นแปด
ครับแล้วก็
ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นถูกไหมเฮีย
ใช่แล้วก็จริงๆเราทำราคานี้แหละนะก็เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็สองชิ้นเนี่ยยูทำให้แค่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
อ่า อ๋อ อ่าครับผม
นะครับแล้วก็สามชิ้นเนี่ยประมาณแสนสี่หมื่น
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูล้อ forged แบรนด์ Cosmis นะครับเขาเพิ่งเปิดตัวมานั้นเพื่อนเดี๋ยวเราจะพาไปดูเนาะไปเดี๋ยวไปหาเฮียอู๊ดกันเลยครับผมนี่แล้วก็พร้อมพริตตี้สาวๆนะครับเฮียอู๊ดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้รบกวนเฮียอู๊ดหน่อยพาไปดูล้อ forged หน่อยครับนี่ได้ข่าวว่าเพิ่งเปิดตัวเลยถูกไหมเฮีย
ได้ครับ ได้เลย
อ่าเดี๋ยวผมให้เฮียแนะนำหน่อย
เอาเอาเอาวงนี้ก่อนไหม
อ่าได้ <laughs> น่ารักน่ารัก
<laughs> รอเล่นอ่ะนี่เลยครับ
ครับผมเดี๋ยวให้เฮียแนะนำล้อหน่อยเฮีย
ครับก็อยู่ข้างหลังนี้ก็ตอนนี้ เรามาเปิดตัวนะครับที่งานมอเตอร์โชว์
อ่าครับ อ่าครับผม
นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นล้อ forged ที่เราผลิตออกมาจำหน่ายตั้งแต่ปีเอ่อสองพันสิบแปด
อ่าครับผม
นะครับก็มั่นใจได้
ครับผมเออเฮียอันนี้ผมถามนิดนึงตอนแรกอ่ะ
นะครับก็มีครับ
Cosmis ทำล้อ forged มาก่อนป่ะเฮีย
ก็เราทำตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด
อ๋อแต่ว่าช่วงนั้นยังไม่ค่อยทำการตลาดถูกไหมเฮีย
นะครับแล้วก็ ไม่ยังไม่ได้ทำการตลาดเท่าไหร่แล้วก็เหมือนกับเป็นช่วงที่พัฒนา
อ่าครับผม อ่าครับ
จนเราพร้อมจำหน่ายแล้วก็สมบูรณ์แบบเนี่ยตอน
อ่าครับ
เอ่อปี สองพันยี่สิบ
อ่าครับผม
งาน Motor Expo อ่าเราไปดูข้อมูลเก่าๆได้
อ่าครับผม อ่าครับผมปกติ
นะครับก็ยาวนาน
ครับผมปกติล้อ forged เฮียทำตั้งแต่ไซส์อะไรบ้างอะเฮีย
มีตั้งแต่สิบห้าเลยข้อดีของเรานะ
อ๋อสิบห้าคือทำล้อ
ขอบ
forged ได้เลย
ใช่ขอบสิบห้าล้อ forged เลยยูทำให้ตั้งแต่ชุดหนึ่ง สามหมื่นแปดพัน จนไปถึงขอบยี่สิบหกสไตล์ออฟโรดหรือจะเป็นรถซูเปอร์คาร์
อ๋อ อ่าครับผม
นะเอ่อข้างหน้าสิบเก้าหลังยี่สิบหรือหน้ายี่สิบหลังยี่สิบเอ็ดหรือหน้ายี่สิบเอ็ดหลังยี่สิบสองเนี่ยสั่งทำได้หมดเลย
อ่าครับผม อ่า อ่าครับผม
นะครับแล้วก็เป็นชิ้นเดียวเราก็ เราก็ต้องบอกว่าเราก็เก่งนะสองชิ้นเราก็ได้สามชิ้นเราก็ไปได้สุดเหมือนกัน
อ่าครับ อ่าครับผม
นะครับแล้วก็ถามว่าทำไมต้องเป็น Cosmis ต้องบอกว่ายูทำราคาแบบ
อ่า
ราคาคนไทยแล้วกันแต่คุณภาพก็ต้องบอกว่า
อ่าครับ
เอ่อเราส่งขายทั่วโลกอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับก็มันมีล้อชิ้นเดียว
อ่าครับ
นะครับล้อชิ้นเดียวเนี่ยก็ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยล้อชิ้นเดียวเนี่ยก็จะเสถียรที่สุดแหละ
อ่าครับ
นะครับแต่เนื่องจากบางทีต้องใช้ใช้สองชิ้นเพราะว่าอาจจะมีสเปคที่มีมีสเปคที่โอเวอร์มากกว่าจนล้อชิ้นเดียวเนี่ยไม่สามารถมีสเปคให้ให้ทำได้ก็ต้องขยับมาเล่นล้อสองชิ้น
อ่าครับ อ่าครับ
นะครับแล้วก็ล้อสองชิ้นเนี่ยข้อดีของเขาคือสามารถทำได้สองสีก็เลือกได้
อ๋อครับผม
นะครับหรือบางท่านเนี่ยที่ wide body ใหญ่ๆ
ครับ
ใช้สเปคติดลบเยอะๆกว้างเยอะๆโมล้อสองชิ้นมีไม่ถึงก็ต้องขยับไปเล่นล้อสามชิ้น
ครับ อ่าครับ
นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงเล่นหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นแต่ถามว่าล้อที่มี
ครับผม
performance ที่ดีที่สุดคือล้อชิ้นเดียวแน่นอน
อ่าครับผมก็คือเราสามารถเลือกออฟเซ็ตกว้าง off ได้หมดเลย
ใช่
อ่า ครับผมอ่าทุกคนเรามาดู
นะครับก็
อันนี้คือจะเป็นล้อสองชิ้นถูกไหมเฮีย
อ่าตัวนี้ก็เป็นสองชิ้นละ ใช่
อ่า
สองชิ้นก็จะเป็นสองสีแบบนี้
ครับผมก็คือเพื่อนๆสามารถเลือกก้านแม็กสีอะไรก็ได้ตัวขอบสีอะไรก็ได้ถูกไหมเฮีย
สีอะไรก็ได้ ใช่แล้วก็สมมุติถ้าเป็นสามชิ้นปุ๊บ ถ้าเป็นสามชิ้นปุ๊บสามารถเลือกได้สามสีเลย
อ่าครับผม
นะครับขอบนอกสีอะไร
อ่าครับ
ท้องหลังสีอะไรก้านล้อสีอะไร
อ่าครับผม อ่าครับผม
นะมันก็จะตรงกับสไตล์การแต่งพวกรถ wide body เนาะ
อ่าครับผมราคาแตกต่างไหมเฮียชิ้นเดียวสองชิ้น
พอต้องการ ชิ้นเดียวเนี่ยยูทำเอาเอาเป็นเอาเอาเป็นสเปคที่ขายเยอะๆแล้วกันขอบยี่สิบ
อ่าครับ ครับผม
ชิ้นเดียวเนี่ยเราทำอยู่ แปดหมื่นแปดพัน เอง
แปดหมื่นแปด
ครับแล้วก็
ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นถูกไหมเฮีย
ใช่แล้วก็จริงๆเราทำราคานี้แหละนะก็เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็สองชิ้นเนี่ยยูทำให้แค่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
อ่า อ๋อ อ่าครับผม
นะครับแล้วก็สามชิ้นเนี่ยประมาณแสนสี่หมื่น
อ่าครับผม
นะครับไม่เกินนี้
ครับผม
นะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่า
ได้เลยครับ
ทำไมต้องเป็น Cosmis Forged
ครับผม
ไม่ใช่แค่ราคาดีอย่างเดียว
ครับ
นะครับสีสันเราก็มีให้เลือกต้องบอกว่าคุ้ม
อ่าครับ
คุ้มค่ามีให้เลือกสามสิบเฉดสีหรือ
ครับผม
ใครที่อยากได้สีนอกเหนือกว่านี้สามารถเอาตัวอย่างสีมาเฮียอู๊ดทำให้ได้หมด
ครับผม อันนี้คือเฉดสีที่เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะแต่ว่ามันเลือกได้มากกว่านี้อีกไหมเฮีย
นะครับ เฉด โอ้โหเลือกได้เลย มีแล้วแต่เลยครับ
อ่า
แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะดีไซน์ไหนจากทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าล้อจะชุดละสองแสน
อ่าครับผม
สามแสน หรือบางคนเล่นล้อเป็นคาร์บอนชุดหนึ่งเจ็ดแปดแสน
อ่าฮะ
ฮิวสามารถทำได้หมดเลยเพราะก่อนเราจะผลิตจริงผมจะออกแบบขึ้นแบบให้
อ๋อ
สามดี
ครับผม
ให้เลือก
ครับผม
นี่คือทำไมต้องเป็น Cosmis Forged
ครับผม ก็คือถ้าเกิดผมอยากได้ล้อหน้าตาที่แบบเป็นรูปลักษณ์แบบของผมเลยก็สามารถบอกเฮียอู๊ดได้เลย
ใช่จะลายไหนจากทั่วทุกมุมโลกแล้วก็สมมุติถ้ารถเราเนี่ยไม่ใช่
อ๋อ ครับผม
standard
อ่าครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเบรก standard หรือรถรุ่นไหนเนี่ยยูก็จะมีสเปคอยู่
อ่าฮะ
แต่ถ้าไม่มีคุณ modify เบรกมาแล้วยูสามารถมีช่างส่งไปวัดได้เลย นะครับไปวัดเพื่อให้ก้านอย่างล้อชิ้นเดียวเนี่ยเสน่ห์ของเขาความสวยคืออะไร
อ๋อ อ่าครับผม
ความสวยคือก้านต้อง concave
อ่าครับ
ก้านยิ่ง concave มากเท่าไหร่ความสวยของล้อจะมีมากเท่านั้น
อ่าครับผม
ถูกไหมครับหรือถ้าเป็นล้อสองชิ้นหรือสามชิ้นเนี่ยถ้าขอบลึกมากเท่าไหร่ความสวยของล้อก็จะมีมากเท่านั้นถูกไหมครับเพราะนั้นฮิวสามารถไปวัดให้เลย
ครับ อ่า อ่าครับ
ได้เลยเพราะนั้นจะดีกว่าล้อแบรนด์ต่างประเทศด้วยเพราะว่าแบรนด์ต่างประเทศเนี่ยบางทีเขาทำมาเนี่ยเผื่อไว้
อ่า
ซึ่งบางทีเขาอาจจะเผื่อเยอะเกินไปทำให้ก้านเนี่ยมันอาจจะตรงๆแบบนี้เห็นไหมครับ
อ่าอ่า
พอก้านตรงๆอย่างเงี้ยจะเป็นรถ ตู้ฮุนไดมันจะใช้ล้อแค่แปดนิ้ว
อ่าฮะ ครับผม
มันจะล้อแคบๆแล้วออฟเซ็ตเนี่ยค่อนข้างเยอะสี่สิบกว่าสี่สิบห้าไม่สามารถดีไซน์ล้อให้ก้าน
ครับ ครับผม
concave ได้เพราะนั้น
อ่าครับ
ลายล้อเวลาทำออกมาเนี่ยพอก้านตรงปุ๊บความสวยของเขาก็จะ drop ไปเยอะ
อืมครับผม
เห็นไหมครับ
ครับผม
แต่ลองนึกภาพถ้าเป็นลายนี้แล้วก้าน concave เยอะๆเหมือนแบบนี้
อ่าครับผม
จะสวยมาก
ก็คือเนี้ยเป็นสเปคออฟเซ็ตมาแล้วถูกไหมเฮีย
ๆใช
อ่า ก็คือตัว
่
off อ่ะมันจะดันเข้าไปนั้นเพราะฉะนั้นก็คือแบบเวลาเราใส่เบรกแล้วมันก็จะแบบเป็น fitting สวยๆเลย
เฮียอู๊ดไปวัด ไปวัดให้ว่า X Factor เท่าไหร่ปุ๊บเราทำก้านเอียงเข้าไปให้ก้านล้อเนี่ยห่างจากคาลิปเปอร์เบรกเพียงแค่มิลหรือมิลครึ่งแค่นั้นเอง
อ่า อ่า อ๋อ ครับผมก็สามารถ
เราจะได้ล้อที่แบบต้องบอกว่าไม่มีแบรนด์ไหนทำให้ได้
อ่าครับผม
ต่อให้ชุดหนึ่งจะกี่แสนเนี่ยก็ไม่มีใครจะส่งช่างไปวัดรถให้เราแต่
อ่า
พี บี Super เรามีความเป็นมืออาชีพนะอย่างผมเนี่ยทำมา ยี่สิบหก ปีแล้ว
อ่าครับ
เพราะนั้น มันคุ้มค่ามากๆนะครับไม่ว่าจะรถอะไรก็ตามฮิอุดดูแลเหมือนกันหมดด้วย
อ่าครับ ครับผม
นะครับอ่า
ลายนี้น่าจะลายยอดนิยมเลยมั้งเนี่ยเฮียใช่ไหมยอดนิยมเลย
ยอดนิยมแต่ว่า พอเป็นสไตล์ Cosmis ก็ก็จะมีเส้นสายที่แบบ มีควักมีล้วงมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับผม
คือรายละเอียดเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องของเวลาเหมือนกันนะ
อ่าครับ
ยิ่งรายละเอียดเยอะๆเนี่ยวงหนึ่งเราใช้เวลาบางทีวงหนึ่งนะ
อ่าฮะ
บางครั้งถ้ารายละเอียดเยอะๆเนี่ยวงหนึ่งประมาณสิบชั่วโมง
สิบชั่วโมงต่อวงหนึ่งใช่ไหมเฮีย
ใช่ต่อวงนะ
อ่าครับ
สิบชั่วโมงแต่ถ้า retail แบบมาตรฐานมาตรฐานอ่ะอย่างเงี้ย อาจจะไม่เยอะมากอาจจะเกลี้ยงๆนิดนึงวงเนี้ยอาจจะใช้เวลาอยู่ประมาณเจ็ดชั่วโมง
อ่าครับ
อ่า
อืมครับผมครับผม สวยมากเลยเพื่อนอันนี้แบบ พิมพ์นิยมเลยเนี่ยก้านวาย
แล้วก็ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นล้อของเราเนี่ยลองลองดูครับผิวงานเนี่ย คือคุณไม่ต้องไปจ่ายชุดละแสนห้าแสนแปดเห็นไหมครับดูงาน
ครับ
นะครับลองดูงานนี่ อ่าแล้วสิ่งสำคัญนะที่บอกว่าทำไมต้องเป็นล้อ forged จาก Cosmis
อ่าครับ
หนึ่งคุณเลือกสีได้เยอะสองคุณเลือกลายได้
ครับ
สามคุณเลือกสเปคได้สี่คุณสามารถให้อุดส่งช่างไปวัดรถคุณได้และ อย่างที่ห้าเลยนะมันเยอะมากถึงบอกว่าคุ้มค่าจริงๆมาดูเนื้องานของฮิวุฒ ดูผิวงานไม่ต่างอะไรจากล้อแบรนด์อเมริกาหรือเยอรมันดูดูความเนียน
ดูสีทุกคน มันไม่ใช่เหมือนสีพ่นนั้น
ใช่ใช่เป็นผิวโลหะอ่ะลองดูดูท้องล้อ
ใช่ไหมใช่ไหม เนี่ยทุกคน มันไม่ใช่เหมือนสีพ่นนะ
และหกยังไม่หมดนะมันข้อดีหกฮิวุฒไม่ได้ทำ test load Japan นะ
อ่าฮะ
ล้อของฮิวุฒเนี่ยคือต้องบอกว่าล้อใหญ่ปุ๊บฮิวุฒทำมาตรฐานเยอรมันและ TÜV ที
อ่าครับเฮีย
ยู วี TÜV นะครับมาตรฐานเยอรมัน TÜV จะ test load อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบกิโลกรัม
อ่าครับผม
ถ้าเพื่อนๆเห็นล้อโดยทั่วไปก็อาจจะหกร้อยเก้าสิบ
ครับผม
เป็นมาตรฐาน Japan แต่ว่าพอเราทำล้อ forged เนี่ยเราจะเผื่อไปถึงรถยุโรป
อ่าครับ
แน่นอนถ้ารถยุโรปเราก็ต้องอ้างอิง อ้างอิงมาตรฐานของเยอรมันอยู่แล้วนั่นคือ ที ยู วี TÜV แปดร้อยห้าสิบกิโลกรัม
อ่าครับ ครับผมเอออันเนี้ยผมอยากรู้เฮีย
เพราะนั้น ครับ
วงหนึ่งประมาณกี่โลเนี่ย
วงหนึ่งเนี่ยของเราเนี่ยประมาณสิบโลครึ่งจนถึงสิบเอ็ดโล
อ่าฮะ
อาจจะฟังฟังน้ำหนักอาจจะไม่ได้ว้าวนะครับเพราะว่าอาจจะมีล้อที่เบากว่านี้แต่
อ่าครับ ครับ
ที่ว้าวคือคุณปลอดภัยแน่นอนเพราะยู test load แปดร้อยห้าสิบเพราะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่ว่าเรา
อืม
test แปดร้อยห้าสิบ
อ่าครับ
น้ำหนักล้อก็ต้องมากกว่า test หกร้อยเก้าสิบ
ครับ
เพราะนั้นเพื่อนๆก็ต้องลองคิดดูว่าเบาอีกนิดกับแข็งอีกหน่อยจะเลือกแบบไหน
อ่า
อ่าขับมาร้อยกว่านะครับเพราะนั้นเราให้ความสำคัญเรื่อง test load อย่างสมมติหกรูเนี่ยจะเป็นรถกระบะหรือรถตู้เนี่ย
อ่าครับ
นะครับทั่วไปอาจจะ test แค่ เจ็ดแปดร้อย แต่ของเรามาดูครับ
อันนี้ยกให้ดูสดๆเลยนะเนี่ย
อ่านี่ของเรา
เออมันน่าจะเบามากนะเพื่อน
นี่ ของเรา test load ที่ หนึ่งพันห้าสิบ กิโลกรัม ครับ
ผมถามเพิ่มเฮียทำไม Cosmic ต้องทำสีล้อที่แบบจี๊ดๆอ่ะ
อ่าคือต้องบอกว่าการแต่งรถเนี่ยมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง
อ่าครับ
นะครับนอกจากเรื่องของการที่เราเปลี่ยนล้อแม็กกับยางชุดใหม่แล้วเราต้องการสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้น
อ่าครับ
นะครับใครถ้าเกิดไม่ได้ขับเร็ว ขับในเมืองก็อาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญของล้อและยางดีๆ
อ่าครับ
นะแต่ถ้าใครขับเร็วๆขึ้นทางด่วนบ่อยๆออกต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเปลี่ยนล้อแม็กและยางของ พี พี Wheel เนี่ยจะขับดีขึ้นแน่นอนอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮิวจ์ confirm
อืมครับผม
นะส่วนเรื่องสีสันที่เราทำเนี่ยมันก็เหมือนการแต่งกายเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์เพราะนั้นเลือกอย่างที่คุณชอบแล้วคุณจะมีความสุขกับการขับรถของคุณอย่างแน่นอน
อ่าครับ อ่าครับเอาเป็นว่าใส่ล้อ Cosmic อ่ะไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนถูกไหมเฮีย
แน่นอนนี่คือสิ่งที่ฮิวจ์ให้ความสำคัญเพราะว่ามันเหมือนเราแต่งตัวถ้าเราไปใส่เสื้อแล้วเราเดินไปปุ๊บเราไปเจอคนใส่เสื้อเหมือนกันมันก็คงแบบ
อ่าฮะ อ่าใช่ใช่ใช่
แหมมัน มันไม่เท่อะอ่าวันนั้นเปลี่ยนล้อแม็กให้เท่
ใช่ใช่ ใช่
พี พี Super Wheel ครับ
เนี่ยทุกคนผมไปดูสีนะอย่างอันเนี้ยขอบเป็นเขียวนะตรงเนี้ยก็ออกจะออกดำๆแล้วก็เป็นขอบนะเขียวข้างในก็ใต้ท้องก็จะเป็นสีดำนะเพื่อนเออแต่สวยสวย
อ่าตัวนี้เป็น lime green สีเขียวแบบ
สีสวยสีสวย
อ่า
สีสวยนี่ก็จะเป็นสีออกไทเทนะเพื่อน
สวยมาก อ่าตัวนี้จะเป็นเขาเรียกสีสามมิติ
สีสามมิติ
พูดง่ายว่าเปลี่ยนล้อชุดหนึ่งเนี่ยบางทีมองได้สามสีเลย
พอเจอแดดมันก็จะเป็นอีกสีใช่ไหมเฮีย
สีน้ำเงิน สีม่วงเหลือบทองอ่า
อ่าครับ ครับผม อ๋อ
เขาเรียกสีสามมิติอันนี้ก็ไทเทเนียมยอดนิยมมาก
อืมอันนี้ยอดนิยมเลยเหรอเฮียตอนนี้
โอ้โห เอ็กซ์ ที แล้วก็โมเดลนี้ขายมาสิบ สิบเอ็ดปีแล้ว
สิบเอ็ดปีแล้ว
ยังอยู่
โอ้แต่สีสวยมากเลยอ่ะนี่สำหรับใครชอบ
ครับ
clean ๆก็มีนะสีขาวนี่
สีขาวอ่าเท่ๆสไตล์นักแข่ง
ขาว ครับผมอันนี้ก็จะเป็นซิ่งๆหน่อยเนาะเฮียเนาะซิ่งๆหน่อยเป็นสีสีทองไหมนะเพื่อนนะ
ซิ่งซิ่งใช่ สีน้ำตาลเนี่ย ลองดูงานสีเราความเนี้ยบ คือไม่ต่างอะไรจากล้อญี่ปุ่นที่แบบค่าตัวเขาแพงเนาะถ้าเป็นล้อญี่ปุ่นนะครับแต่เราทำในราคาคนไทยแล้วก็
อ่าครับผม
คนไทยไม่แพ้ใครในโลกอยู่แล้ว
อ่าครับผม
นะต้องสุด
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฮียพาดูยางนิดนึงเนี่ยมียางด้วยใช่ไหมเฮีย
อ่าอ่าโอเคยางก็จริงๆตั้งแต่รถบ้านยันรถซิ่งก็เราก็ถนัดเพราะว่าผมเองก็ ยี่สิบหกปีแล้ว
อ่าครับผม
นะถ้าใครอยากได้ยางนุ่มเงียบเราก็มีให้ใช้ใครอยากจะขับเร็วหน่อยต้องการเกาะเราก็มีให้เลือก
อ่าครับ
นะหรือใครจะไปลงสนามแข่งจะ drift จะ drag ก็ จัดได้หมดนะอย่างเส้นโน้นเส้นนี้ลองดูเนื้อยาง
อืม ครับผม
โอ้อย่างกับกาวเลยนะเหมือนกาวเลยเนี่ยนะ
อันนี้ซีรีส์สองศูนย์ห้าเนี่ยเพื่อน
ใช่ก็เป็น circuit เนาะ
อ่าครับผมอันนี้ soft เลยเนาะเฮียเนาะตัวนี้
พวก อ่าใช่ดูดิ
ยาง soft เลย
อ่าหรือกึ่งกึ่ง soft แบบใช้งานได้วิ่งทางฝนได้ใช้งานได้ปกติดูดูเนื้อยาง
อ่าครับ ครับ
คุณไม่ต้องไปจ่ายเส้นหนึ่งสามพันกว่า
อ่าครับ
เซติโน่เนี่ยเส้นหนึ่งสองพันห้าคุณจะได้ยางที่มี performance เหมือนเส้นหนึ่งสี่พันสามพันกว่า
อ่าครับผม
เนี่ยดูได้เลย หรือฮิวบอกได้เลยว่าการการเลือกเนื้อยาง compound ยางเอาเล็บจิกเลยง่ายๆเลย basic เลย
อ่าครับ
จิก แล้วมันเหนียวดึงออกมาเนี่ยมันเหนียวหนึบหนึบหน่อยอย่างเงี้ย
ครับ
อันเนี้ยเกาะแน่นอน
อืมครับผมเออเนี้ยอยากรู้เพิ่มเฮียปกติ Cosmic ทำอะไรบ้างเฮีย
Cosmis เราตอนนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าจริงๆถ้าบริษัทเราเลยคือ พี พี Super Wheel พีพี
อ่าครับ
Super Wheel เนี่ยจะมี Cosmis เนี่ยจะเป็นล้อแม็ก หนึ่งแบรนด์ของ พี พี Super Wheel
อ่าครับ
ซึ่งจะเป็น character แบบแมนๆผู้ชาย หรือคอนเซ็ปต์ของเราก็คือล้อแม็กที่นักแข่งเลือกใช้
อ่าครับ
เนาะแล้วก็จะมีแบรนด์นายาวิวอีกแบรนด์หนึ่งที่ออกแนวแบบ วี ไอ พี Sport Luxury นะครับแล้วก็จะมีเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะเป็นไตรมาสที่สามเราจะมีแบรนด์ใหม่ออกมาก็ฝากติดตามแล้วกันครับ
อืมครับผม
บอกชื่อแบรนด์ไว้ก่อนได้เลยครับ อาร์ วี แอล View เดี๋ยวมาดูว่า
เกี่ยวกับอะไรเฮีย
มันจะต่างกันยังไง
เกี่ยวกับอะไรเฮียตัวนั้น
ล้อแม็กเลย
อ๋อล้อแม็กเลย
เป็นล้อแม็ก เป็นแบรนด์ที่พรีเมียมขึ้นไป
อ๋อ ครับผม Cosmic นี้รู้สึกว่าผมก็ไปเปลี่ยนช่วงล่างโช้คมาด้วยนะเฮีย
อ่าเราก็มีด้วย
โช้คก็มีใช่ไหม
ใช่
โช้คก็มีเบรกก็มีถูกไหมเฮีย
เบรกโอ้โหจริงๆต้องบอกว่ายูทำมานานมาก
อ่าฮะ
อย่างเบรก Cosmis เนี่ยจริงๆนะ ทำมาตั้งแต่ยังไม่มีความนิยมในการเปลี่ยนเบรกเลยเกือบยี่สิบปีแต่ว่าด้วยความที่เราก็ยุ่งแล้วเราก็เวลาเราน้อยเราก็เลยโฟกัสไปที่ล้อเป็นหลัก
อ่าครับผม
และยิ่งตอนนี้ยูทมาทำยางด้วยจะมียางแบรนด์
อ่าครับ
Cosmis กับเซติโน
ครับ
ก็อาจจะ ไม่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
อ่าครับ
นะครับไม่ไม่ค่อยมีเวลาอะไรส่วนส่วนเรื่องโช้คเนี่ยก็ เป็นช่วงของการเริ่มต้นในการพัฒนา
อื
นะครับก็
ม
จะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปก็ฝากติดตามด้วยสำหรับโช้คอัพ
ครับผม
แบรนด์คอสมิก
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวให้เฮียอู๊ดฝากช่องทางการติดต่อ Cosmic หน่อยเฮีย
ก็จริงๆเรามีเพจนะครับก็เข้าไปใน Facebook หรือจะเป็น TikTok ของ พี พี Super Wheel
อ่าครับผม
นะครับหลักๆของเราเนี่ยเพจหลักๆของเราก็จะเป็น พี พี Super Wheel
ครับ
ทั้งใน TikTok แล้วก็ Facebook แล้วก็ Cosmic Wheel ใน เอ่อ Facebook นะครับแล้วก็แบรนด์ที่ออกแนวแบบ Luxury หรูหรา นะใครชอบล้อแบรนด์นี้ก็เข้าไปในนายาวิว
ครับผม
นะครับ
ได้เลยเฮียวันนี้ขอบมากนะครับเฮียอู๊ดครับสวัสดีครับนี่นะเพื่อนวันนี้ก็พาเพื่อนมาดูล้อแม็กแบรนด์
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Cosmic นะฝั่งนี้จะเป็นล้อขอบสิบห้านะเป็นว่าเพื่อนคนไหนสนใจก็ลองมาดูได้เพื่อนส่วนส่วนด้านหน้าก็จะเป็นพวกห้ารูนะเพื่อนก็คือพวกกระบะรถยุโรปใส่ได้หมดเลยแล้วก็จะมีรวมไปถึงพวกล้อฟอสนะเอาเป็นว่าใครสนใจล้อฟอสก็ลองมาดูได้นะเพื่อนราคาราคาเริ่มอยู่ประมาณประมาณ แปดหมื่น เพื่อนเราสามารถ custom ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกว้าง off เท่าไหร่ก็ได้แล้วก็จะมีให้เลือกตั้งแต่สองชิ้นสามชิ้นเลือกได้หมดเลยนะเพื่อนมีตั้งแต่ขอบสิบห้าเพื่อนเอาจริงขอบสิบห้าก็ไม่ค่อยได้ยินนะล้อฟอสเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วถ้าเกิดใครอยากจะมาลองดูล้อก็สามารถเข้ามาดูได้นะเพื่อนที่งานมอเตอร์โชว์นั้นเพื่อนประมาณนี้เนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย